การใช้ ChatGPT เปลืองน้ำขนาดไหน ยกตัวอย่างนะครับ การฝึกอบรม จี พี ที สาม ของ Microsoft ที่สหรัฐอเมริกา ก็ใช้ปริมาณน้ำสูงเท่ากับที่ใช้น้ำผลิตรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ คัน หรือ Tesla สามร้อยยี่สิบ คัน เพราะการที่ AI จะฉลาดตอบคำถามเราได้สารพัด มันจำเป็นต้องเรียนรู้ ต้องจำ ประมวลผลข้อมูลเยอะมาก เมื่อทำงานหนักก็จำเป็นต้องใช้น้ำปริมาณมาก ในการระบายความร้อนออกจากอุปกรณ์ แถมพลังงานไฟฟ้าจำนวนมากที่ใช้ก็ยังมาจากน้ำอีก แต่ถ้าไม่อยากเปลืองน้ำมาติดโซลาร์เซลล์กับโซลาเดนผ่อนจ่ายต่อเดือนถูกมาก อย่างกับใช้ไฟฟรี บริษัทศูนย์ข้อมูลจากฝรั่งเศสที่เข้ามาตั้งสาขาในประเทศไทย อย่างที่ Ethics Everywhere เขาก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ไม่ใช่แค่ประหยัดน้ำแต่ยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ ตันต่อปี เทียบเท่ากับการลดจำนวนรถยนต์บนถนน ห้าร้อยแปดสิบ คันต่อปี หรือการปลูกต้นไม้ สองหมื่นสามพัน ต้น ส่วนปริมาณน้ำอื่นๆ ทั้งหมดที่ใช้ไปในการผลิต หรือที่เรียกว่า water footprint ถ้าอยากจัดการให้ดีขึ้น อันนี้ต้องให้บริษัทเจมคำนวณให้ครับ เพราะที่นี่มีผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมให้กับภาคธุรกิจและเอกชนมานานกว่า สิบ ปี